ฮะ
อย่างที่รู้อยู่มามาริวมีไอดอลของเขาก็คือพี่ออฟ
บ้า
หมายถึงว่าเราทั้งคู่อ่ะค่อนข้างจะชอบพี่ออฟอยู่แล้วเขาเป็นคนที่เก่งในทุกๆเรื่องแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆเลย
อ่าใช่ เดี๋ยวความหมายคืออะไร
คือแบบว่ามันติดเป็นเมโลดี้อะ
ใช่เพลงนี้เป็นเพลงความหมายดีมากๆเลย
ใช่ เราเป็นโรคติดต่อด้วยนะเดี๋ยวอีกสักพักมาริวก็จะตามมาติด
เออ บ้าไม่มี
ๆมา
ครับเพลงเพราะไหมฮะเพลงเมื่อกี้นี้ ชอบไหมครับเวลา on stage สองคนอย่างนี้
ชอบขอเสียงดังๆหนึ่งรอบหน่อยเร็ว มันมันน่ารักมาก
ใช่ครับ
มันน่ารักมาก
หมายถึงคนดูเหรอ อ่า อ่า
คือดีดีแล้วที่ เราทุกคนได้มารวมกันในงานแบบนี้งานที่ดีๆแบบนี้มีพี่ต้อยที่เป็นผู้หญิงที่น่ารักขนาดนี้
ใช่ฮะ
ขอบคุณพี่ต้อยมากๆนะครับที่
ขอบคุณพี่ต้อยมากๆครับ
ทำให้อย่างน้อยอ่ะความฝันเบนซ์กับมาริวเป็นจริงละ
ไม่คือจริงๆจะบอกว่าก็นี่มันก็เหมือนเป็นคอนเสิร์ตของเราสองคนเลยนะ
ใช่
คอนเสิร์ตเล็กๆถ้าไม่มีพี่ต้อยก็ไม่มีคอนเสิร์ตนี้
ถูกต้องครับก็ต้องขอบคุณกินนันมากๆดูดูไว้เลยนะครับดูไว้เลยว่าผู้หญิงดีๆแบบนี้นะครับสนับสนุนน้องแบบนี้
ใช่ ใช่
ผลิตภัณฑ์เขาจะดีขนาดไหนครับตบมือให้กินนัทหน่อยฮะ
ปกตินี่ผมจะชำนาญเรื่องถั่วนะฮะ
เออ
เนื่องจากว่าเดินขายบ่อย แต่มาเจอ
ใช่ไหมใช่ไหม
เอาจริงๆนะอันนี้คือพูดแบบไม่ cliché เลยนะฮะ
อืม ครับ
ผมมาชอบกินไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะไอ้ถั่วที่ผมกินเมื่อก่อนเข้ามาเนี่ย
อ๋อ
เม็ด
ถั่วฝักยาว
ไม่ใช่
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไง
เออเม็ดมะม่วงเม็ดมะม่วง
อ๋อนึกออกแล้ว
คือคืออย่างอื่นอ่ะก็อร่อยแต่ด้วยความชอบผมชอบกินเม็ดมะม่วงนะ
เออ ใช่ อย่างที่
จะบอกว่าคือมันมันไม่มัน สินค้าเขาดีมากนะครับไม่ทำไม่ทำให้อ้วนอ่ะว่างั้นเถอะ
ก็ ใช่ใช่ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็นขนมที่แบบว่ากินแล้วไม่ค่อยอ้วนเพราะเขาจะอบไง
อ่า ใช่ครับแล้วก็อย่างเบนเนี่ยคือดีมากน่ารักมากครับเขาเวลาไปถ่ายซีรีส์เนี่ย โหเหมือนเหมือนย้ายบ้านนะฮะเตรียมกระเป๋าไป ยิ่งใหญ่มากนะฮะเปิดมามีแต่กรีนนัทอ่ะ คือแบบ คือผมเองก็แบบว่าเออเบน ถ้าจะรักพี่ต้อยขนาดนี้นะ
คือเราเราแค่ชอบในส่วนของ
แต่เชื่อไหม
ผลิตภัณฑ์เขา
พอเขาเข้าไปเนี่ยผมกินคนเดียวเลย <laughs> มันอดไม่ไหวแต่มันไม่อ้วนไงมันไม่อ้วน
มัน ใช่มันไม่อ้วนทีเนี้ยก็ขอบคุณพี่ต้อยมากๆครับเพราะว่านอกจากวันนี้ที่เรามาร้องคอนเสิร์ตที่เราภูมิใจว่าเรามีคอนเสิร์ตร้องกันสองคนละอีกหนึ่งอย่างเลยคือที่เนี้ยคือที่ Final Audition ของเรา ครั้งที่แล้วที่เรามา เรายังเป็นแค่ เด็กรักในการร้องเพลง วันนี้เรามาในฐานะศิลปิน
นักเต้นใช่ไหมฮะ
เอ เอฟ เดี๋ยวนี้นี่ขาเนียนมากเลยนะ วันนี้เรามาใน นามของศิลปิน เอ เอฟ เพราะฉะนั้น เราขอขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้น วันนี้ วันต่อๆไป ด้วยเพลงนี้ครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ทางยังมีพรมแดงหนทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
ขอปรบมือหน่อยแล้วปรบมือหน่อยแล้วมา สวย สวยเลยสุดๆไปกับเพลงสุดท้ายนี้เลยมา ว่าร้องได้ช่วยกันร้องนะ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดให้ทุกสายตาจ้องมองจะไปไขว่คว้าเอาให้คนชื่นใจตัวเธอจะไปถึงปลายทางในวันของเราจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟวันนั้น คงอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อไม่เคยถอยบอกตัวเองบอกกับใจวันในสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน
ขอบคุณมากมากครับ
ยังไม่อยากเลิกเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าเราพูดคุยสักนิดหนึ่งก่อนจะกลับกันดีกว่า
ใช่ครับ เฮ้ย
เพลงเมื่อกี้ คือ
ขนลุกเลยนะ
ยังไม่ได้พูด
ไม่ใช่หมายถึงเรื่องเพลงเมื่อกี้ไง
อ๋อ ตอนที่เรามานึกออกไหมว่าตอนที่เรามาออดิชั่นที่เนี่ยเขาเปิดเพลงนี้ตลอดรายการเลย เปิดเราเดินไปเดินมากินข้าวทำเวิร์กช็อปก็เปิดตลอด วันนี้เบนมีสิทธิ์ได้ร้องเพลงนี้ หนึ่งในส่วนร่วม ของการที่เบนมาอยู่วันนี้
ใช่ครับก็คือดีใจคืออย่างผมเนี่ยไม่เคยดู เอ เอฟ มาก่อนเลยนะแล้วก็พอเปิดเพลงตอนมาที่เนี่ยเขาเปิดเพลงอะไรวะ
อืม อืม
เฮ้ยไม่ไม่รู้จริงๆไม่รู้แล้วก็มา ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาร้องเพลงนี้แล้วก็จะเป็นเพลงตั้งแต่วันนี้ไป
อืม
จนวันตายเลยครับ
อืม หนึ่งในส่วนร่วมที่มาทำให้พวกเราได้ร้องเพลงนี้
ครับ
คือพวกพี่ๆทุกๆคน
ใช่ ขอบคุณ
พี่ต้อยกินนัท
ครับ มันแย่งพูดตลอด
เห็นขอบคุณแล้วเห็นขอบคุณแล้วเว้น dead air ก็นึกว่าจะขอบคุณคนอื่นกลัวพูดชนกัน
ก็ขอบคุณพี่ต้อยกินัทอีกครั้งนะครับขอบคุณ
ครับ
พี่ๆทีมงานทุกๆคนนะครับในวันนี้ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนทุกๆบ้านนะครับขอบคุณเวที
ใช่ ครับ
เอฟ ครับที่ทำให้เราสองคนได้มายืนจุดนี้ครับผม
ใช่ครับความสนุกของพวกเรานะครับผมยังไม่ได้จบแค่วันนี้เพราะเรายังมีโปรเจกต์กับกินนัทต่อๆไปมาร่วมสนุกมาชิงโชคกันได้แล้วไปมีความสุขด้วยกันพร้อมๆกันครับผม
ครับก็วันนี้ใจก็ไม่ได้อยากจะเลิกนะฮะ
อืม
แต่ก็ก็ต้องลากันไปแล้วนะครับผมครับ
ตามหน้าที่ครับผมวันนี้หมดหน้าที่ของพวกเราแล้วจริงๆขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ
กับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสองหนุ่มอีกครั้งหนึ่งครับเป็นยังไงสนุกไหม สนุกโหเมื่อกี้ได้ยินเสียงร้องตามกันแบบว่าอบอุ่นจริงๆเป็นอย่างนี้ตั้งแต่อยู่ออกมาออกมาจากบ้านเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โหเอาล่ะเอาตอนนี้ให้สองคนไปพักก่อน
ครับ
นะจะดื่มดื่มน้ำอะไรได้เลยนะครับและเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมกันต่อนะครับที่เมื่อสักครู่นี้ที่ผมให้ได้ถ่ายรูปและ
ขอบคุณครับผม